มาค่ะวันนี้นะคะปุ๊กก็จะเป็นแม่ค้าส้มตำจำเป็น ตำอะไรคะปลาร้าจ้ะ บอกเลยผงนัวค่ะผงนัวขาดไม่ได้ นี่จ้ะน้ำปลาก็มี มะนาวนี่พริกทุกอย่างครบเบ็ดเสร็จ ใส่มาเรียบร้อยแล้วพริกกระเทียม ตำเองกินเองอร่อยเองนักเลงพอ ปลาร้านะจะทำให้กินเลย ว่ารีวะรีวิวปลาร้าอะไรอร่อย พริกเข้าจมูก มะเขือเทศกินคนเดียวไม่ต้องตำเยอะ นี่เลย เป็นคนไม่กินหวาน แต่ก็คงจะใส่ น้ำตาลนี้เพราะน้ำมะนาว ปลาร้า ขอใส่สองช้อนนะคือเป็นคนชอบกิน จัดจ้านในย่านดอนเมือง
ก็พี่ไม่ลงมาไงก็เลยคิดพุ่งบอกว่าตามให้เดี๋ยวตามให้พุ่งไม่ลงมาหวาน
ไม่พี่
หวานเลยนะหวานเอามาไก่ห้ามตักไก่ห้า
ไก่ใช่ไหม อ๋อ
กระดูกโครงไก่เนี่ย
ได้
แห้งนะ
ปลาร้าใส่ปลาร้าแล้วก็ใส่อะไรน้ำตาลนิดนึงเดี๋ยวจะ
ตั้ง ตั้งของตั้งของเก้าวันมันจะจับสิเลยมาสิ
เปรี้ยว ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวพี่จัดการ ยัง นี่ผงนัวนิด โอ้ยสีสันโอ้ยลืมมะกอกกอกเหลือจากวันก่อนจ้า ใส่มะกอกด้วย กินมากเท่าไหร่ แค่นี้แหละ น้ำเริ่มแตกแล้วจ้ะ น้ำลายนะไม่ใช่น้ำส้มตำ ชิมก่อน เด็ดมาก คือตำแล้วอร่อยเลย เป็นคนกินส้มตำ หนักมากใส่อันนี้ก็ได้กินเค็ม นี่บอกเลยนะ น้ำปลาร้าแม่เหรียญนะเลิศดี นัว ชอบ อร่อย อร่อยสุดๆเฮ้ยอันนึงที่อร่อยเลยนะ ไม้พิรมพร ถ้าหาแม่เหรียญไม่เจอนะก็จะให้แม่บ้านไปซื้อไม้พิรมพร เสร็จแล้วจ้าส้มตำของฉันกับกระดูกไก่ย่างตับย่างกึ่นย่าง